สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับความรู้เกี่ยวกับกราฟทารกในครรภ์และการติดเครื่องเสียงหัวใจคลื่นไฟฟ้าทารกในครรภ์นะคะ ซึ่งเราจะติดประมาณ 20-30 นาที รูปแบบกราฟจะไม่เป็นทางการ แต่ละสถานพยาบาลก็จะเข้าใจไม่เหมือนกันนะคะ แต่หลักๆที่เราจะมาให้ประเด็นวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 8 รูปแบบที่จะต้องพบเจอ ซึ่งเป็นความผิดปกติที่เราจะต้องรายงานแพทย์อย่างทันท่วงทีนะคะ มารู้จักรูปแบบที่ 1 กันก่อนได้เลย ค่ะ รูปแบบที่ 2 นะคะ เราจะมาดูรูปแบบกราฟที่ผิดปกติ ซึ่งจะมีทั้งหมด 8 กราฟนะคะ อันนี้หลักๆก็คือ 1 เป็นเส้นกราฟที่เรียกว่า variable variable นี้ก็คือเป็นการเคลื่อนการแกว่งของ fetal heart sound ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ จะมีทั้งหมด 4 รูปแบบของ variable ซึ่งแยกย่อยออกมาเป็น 4 รูปแบบ ตัวข้างบนสุดนี้เป็นกราฟที่เรียกว่า absent fetal heart rate นะคะ absent variable นี่ก็คือจะเสียงหัวใจเด็กจะราบเรียบ ซึ่งเป็นค่าผิดปกติมากที่เราต้อง notify ต้องรายงานแพทย์ ส่วนกราฟที่ 2 เป็น minimal fetal heart rate นะคะ ก็คือมีการแกว่งขึ้นลงของเสียงหัวใจทารกในครรภ์อย่างน้อยน้อยมากๆ ซึ่งกราฟตัวนี้ก็ต้อง notify แพทย์อย่างเช่นเดียวกันอย่างทันท่วงที ส่วนกราฟ variable อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น moderate และ marker moderate และ marker 2 ตัวนี้คือภาวะปกติเราจะไม่ซีเรียสนะคะ ค่ะ รูปแบบที่ 1 นะคะ เราจะให้เป็น baseline ก่อน มาดูรูปแบบกราฟที่เป็นค่าเกี่ยวกับการเต้นของหัวใจทารกที่มีภาวะปกตินะคะ ข้างบนนี้จะเป็นคลื่นเสียงหัวใจเป็นระดับ fetal heart rate นะคะ ก็คือเสียงหัวใจทารกที่มีค่าปกติอยู่ที่ 110 ถึง 160 นะคะ อันนี้baseline ปกติของมัน ตัวนี้กราฟเด็กคนนี้ก็จะมีเสียงหัวใจอยู่ที่ 140 beat per min ส่วนตัวข้างล่างก็จะเป็นการหดรัดตัวของมดลูกนะคะ อันนี้การหดรัดตัวของมดลูกที่ปกตินะคะ เบ็ดเสร็จก็คือกราฟนี้เป็นค่าปกติค่ะ ก็มาพบกับรูปแบบที่ 2 ต่อนะคะ กราฟรูปแบบที่ 2 เป็นกราฟที่เสียงหัวใจทารกมีค่าการเต้นของเสียงหัวใจมากกว่าปกติ คือมากกว่า 160 beat per min ก็คือเส้นกราฟตัวแรกเนี่ยจะมากกว่า 160 beat per min baseline ของกราฟนี้จะอ่านเป็นอยู่ในช่วง 180 ถึง 200 beat per min เลยนะคะ คือมีค่าผิดปกติที่ต้องรายงานแพทย์เช่นกันค่ะ กราฟถัดมานะคะ เป็นกราฟผิดปกติเหมือนกันที่อ่านได้เป็น bradycardia ก็คือเสียงหัวใจทารกในครรภ์มีภาวะต่ำกว่า 110 beat per min ซึ่งในกราฟนี้เราจะเห็นว่ากราฟเนี้ย fetal heart sound เนี่ยจะอยู่ที่baseline อยู่ที่ประมาณ 80 beat per min นะคะ ตลอดเลย ซึ่งมีความผิดปกติที่จะต้องรายงานแพทย์เช่นกันค่ะ ค่ะ กราฟถัดมานะคะ เป็นกราฟผิดปกติที่เรียกว่า sinusoidal pattern ก็คือมี fetal heart sound ที่เป็นรูปคล้าย sine wave นะคะ ก็คือมีการแกว่งขึ้นลงเท่ากันสม่ำเสมอสวยงาม อันนี้สวยงามนี้ไม่ได้หมายความว่าปกติ ซึ่งมีค่าผิดปกติมากที่ต้องรายงานแพทย์ด่วนเช่นกันนะคะ นี่ค่ะคือลักษณะของกราฟ sinusoidal pattern นะคะ ลักษณะกราฟก็จะเหมือนตัวแรกค่ะ ที่เขาเรียกว่า prolonged DC คือมีการ drop ของเสียงหัวใจทารก ลงมาอย่างยาวนานมากกว่า 10 มากกว่า 2 นาที แต่ไม่เกิน 10 นาทีนะคะ จะตรงหรือไม่ตรงกับ uterine contraction ก็ได้ กราฟนี้ก็เป็นภาวะผิดปกติที่ต้องรายงานแพทย์นะคะ ลักษณะกราฟก็จะเห็นอย่างที่ยังกล่าวค่ะกราฟ prolonged DC อย่างที่เห็นนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่เรียกว่า prolonged DC ลักษณะก็คือมีการต่ำลงของ fetal heart sound มากกว่า baseline ก็คือต่ำมากกว่า 2 แต่ไม่เกิน 10 นาที อันนี้ก็จะต่ำอยู่ประมาณ 1 อันนี้ 5 6 7 8 9 10 ประมาณนี้นะคะ